ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ ตามมาต่อครับ งานเมื่อวานนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จ โอ้รู้สึกว่าวันนี้จะไปเมื่อวานอยู่แค่ล็อกนี้นะครับ มาวันนี้ล็อกนี้เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อล็อกนี้นะครับ วันนี้น่าจะเสร็จ2ล็อกใช่ไหมลุงโฟ
ได้ดี
อะไรครับ
ฮะวันนี้
เสร็จอยู่แล้วครับ
เสร็จไหม
ใช่ครับ เสร็จ
คุณเสร็จ
ผมไป
แต่ว่าปุ๋ยไม่เสร็จ
นี่ลุงโฟจะไปหาสาววันนี้
โอ้ยลูกบอลกันยิงใจเจ้าเยี่ยมนะ ตัดลูกบอลทำดี
อุ้ยไหนนะไม่ต้องตัดครับ
โอ้ ไทยจริงเหรอ
คุยถึง
ถ่ายครับ
เรื่องสาวนิดหน่อยไม่ได้เลย
ไทยเริ่มแล้วเนี่ยจริงจัง
ฮะ จริง
อะไรโอ้ดูไทยมันตื้นลูกบอลรู้กัน
คุยถึงเรื่องสาวไม่ได้เลย
อะไร
ความด้วยนะ
จริงจังด้วยจริงใจด้วยนะเนี่ย
โอ้ เราเรียกกับเคย
โอ้เป็นความเมื่ออีเจ้าเนี่ย
ภาษา
เอานะครับวันนี้รู้สึกว่างานจะเดินกว่าปกตินะครับเมื่อวานนี่งานไม่เดินเท่าไหร่
ภาษา
เอาดักมีตะกร้าเรื่อง ดักชอนน
เอาขุดมาขุดมา
ขนาด บัดทางเดินพอ
ส่วนอีเขียวก็อยู่นู่นนะครับนู่นนะอีเขียวนะอยู่ข้างหน้าคนเลยนะครับ
เน่านิ่งไปห้อง
ดูถอยกันเกยเจ้า
เออคันเคยละตักอักลอง
รถเคยคนเคที่หมด
<laughs> รถค่อยๆคนขี้รถเคเรก็เอาไว้คนต้นมันก็พอแล้ว
คนเคแหละดีแล้ว
นี่นะผุหมดแล้วนะครับ เขียวเขียว นี่ ดีนะครับว่าแห้งๆหน่อยๆนะครับก็มีเปียกๆหน่อยๆนะครับ เกาะปนกันไปนะครับ นู่น เขียวโอ้อีเขียวเปลี่ยนท่อแล้วนะครับ อีเขียวเปลี่ยนท่อแล้ว อีท่อนี้แหละ สวยใสสวยใส โอ้เปลี่ยนได้เปลี่ยนดีนะครับผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันแหละ ตอนนี้มาท่อเดิมนะครับท่อเดิมมาหลายวันแล้ว นี่นะ ลงฟิวก็ท่อเดิมไปแล้วนะครับไม่รู้เขาเปลี่ยนบาอะไรมากมากจังไม่รู้นะเขาเปลี่ยนท่อไปแล้ว
เจ้าเลิกเจ้ากันเจ้า
อ๋ออย่างงี้วะสมควรสมควร ใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ อ๋อนะครับ ท่อเดิมท่อเดิม วินหน้า6 นิ้ววินหลัง7นะครับระบบเดียว อ๋อเขียวไปแล้วนะครับ ลงราคาเนื้อว่าลง เร็วหน่อยเร็วหน่อยครับ โอ้ ย้อนแสงนะครับย้อนแสง อ้าว ไป โอ้ เจ้าภาพนะครับเจ้าของนี่ นั่งบนปุ๋ยชิวๆเลยนะคือไม่ต้องมีอะไรรองนะครับเอาแบบชิวๆไปเลยดูนะครับ สนใจเอาไปทำเป็นลูกเขยไหมครับนี่ <laughs> เหลือมุมเหลือ เอานะครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เอา มาดูเขียวบ้างนะครับเปลี่ยนท่อแล้วนี่ โอ้โห ไปแล้ว ไป
กินทั้งตู้อ่ะ
เอาในฝั่งนี้ไม่มีคนแล้วนี่ ตอนนี้ให้ผีขับรถให้นะครับ ตอนนี้ให้ผีขับรถให้ เอาไป
ดู
โอ้ยคนฟันดีๆหน่อยนะมันถูกรถเขานะ
โอ้ยรถเขามันเป็นเล็ก
ฮะ
ไม่ใช่ไม้เหมือนรถผม
ปกปักปกปักหมดแล้วนะ โอ
อีกเยอะจะขึ้นโคตรเองนะเดี๋ยววันนี้
้
อีกเยอะจะขึ้นโคตรเลยเนี่ย
ให้ผีขับรถให้นะครับ ให้ผีขับรถให้ อ๋อแรงมือกันหน่อย
เลยแอดขึ้นเลยน้องรักเดี๋ยวเดิน
ฮะ <laughs>
พี่จัดการให้
เอาขึ้นพลอนเลยบ่
ขึ้นเลย เดี๋ยวจะทำเขาตกใจอีก
นะครับ เราปิวยบเรียนไปฝั่งโน้นนะครับ ออกไปน่าจะไปแปลงโน้นนะครับ
ไม่ถึงปีแน่นอน
อะไรนะครับ
ไม่ถึงปีแน่นอน
ไม่ถึงปีแน่นอน <laughs> ใครๆก็ว่าอย่างนั้นครับ แล้วก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาขับแบบ โหดโหด ตกเรียกเอาเขากันนี่เหรอโอ้ โหท่อนี่น่ารักมากเลยตรงนี้นี่ ลุยลุยลุยส่วนผมกองเชียร์อย่างเดียวนะครับ หอบ แสบแก้หูมากนะครับท่อเดิมนี่ เป็นยังไงบ้างสถิต ทำไมดูมันเหนื่อยๆต่อ
เหนื่อยที่เราไม่ได้กินต้มเนาะ
ไม่ได้กินต้ม
น้องพี่ต้องไงนะสมอง
โอ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไปหน้าดิหัวหน้า
เอานะครับ แยกกันไปคนละทิศคนละทางนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบนะครับวันนี้
คือเอ็มกับบอลมาด้วย
นี่ไปทางนี้นี่ เอานะครับ ได้เวลา ขี้แห้งก็ทำง่ายหน่อยนะครับ
กินเปรี้ยวนะง่าย
แต่ถ้าขี้เปียกนะโอ้โห ขี้เปียกด้วยแบกด้วยนะตะกร้านะเอาออกมาจากคอกยากเนี่ยครับต้องแบกออกมานะโอ้โห สุดยอด ไปนะครับ พอแล้วเปล่าตอนนี้เปล่า เขาบอกว่าพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเอา วน โอ้ ไป นี่นะครับคนเอาลงก็ลงไปนะครับผมขับอย่างเดียวนะครับผม เยอะไหมโอ้พอดีวนกลับพอดีครับ โอ้หมด อ๋อ เออชำนาญเลยเหรอ เมื่อกี้เหมือนไม่คล่องนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะคล่องแล้วนะ
โอ้ไอ้คนตามเราไป เปล่าที่คนนะ
ไป มาอีกเขียวเสร็จแล้วป่ะพวกอีกเขียวป่ะ เนาะเร็วแท้ ไป
ดูกระดับตึกไร
โอ้ยขาดนิดนึงวะเนาะ หนึ่ง
อัลบังไปด้วย
อ๋อ นะครับ ปิดเหมือนเดิมนะครับ พ่อนี่แสบมากเลยนะพ่อนี่ มานะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ส่วนอีเขียวก็เสร็จแล้วนะครับ มาลงไปว่าอ๋อประเทศไป ไป